พี่น้อง
มาสองเถื่อสามเถื่อก็บ่เห็นยาเอ้ยมาวันนี้จังเห็นเนาะ
เบิ่งคักๆ
น้ำ
แต่เกิดมาก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะ
เนี่ยดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาอาวหมู่เพื่อนหมดทุกคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าที่ช่องสาวลงบ้านนามื้อนี้สาวลงอัน อิหยังสิไปจักวัดอิหยังแหละพี่น้อง บ่แม่นได้ถาดโพน สิไปกับอันเฮือนไก่นี่แหละพี่น้องเพิ่นอันเพิ่นว่าไปบ่ไปลิ้น วัด บ้านค้อบ่หรืออิหยังนี่แหละ วัดป่าบ้านค้อประมาณนี้แหละพี่น้อง สุเพิ่นน่ะสิพากันไปสูดรดน้ำแต่สาวลงน่ะคือสิบ่ได้สูดดอกกลับไป ไปลิ้นนำเพิ่นซื่อๆเนาะสาวลงก็บ่มีทางไป กะขี่รถอีแตนไปคือเก่าหั้นแหละพี่น้องรถกระบะคอยาว <laughs> กะ ยังบ่ทันได้ไปตอนนี้ก็ยังท่าสุเพิ่นอยู่ก็คือสิอัน สวยๆเติบพู้นแหละเนาะเพราะว่ามันก็บ่ได้ไกลส่ำธาตุโพนเด้ แต่ก็คือสิไกลแหน่หั้นแหละเพราะว่าซุมเราก็ขี่รถไถไป เพื่ออันไปเพื่อมาเนาะ อยู่ในเฮือนเพิ่นนี่แหละตอนนี้ซุเพิ่นยังพากันกินข้าวกินน้ำอยู่ชาวลงกาได้ขึ้นแต่วัดแล้วมื้อนี้ ลงวัดมื้อเช้านี้ลงใส่บาตร วันศีลเพ็งสิบห้าค่ำ ไปกันเลยเนาะพี่น้อง ตอนว่าลงวัดสะลงกับบ่ได้อัดบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อ ก็เห็นเขาซาบิวเพิ่นถ่ายอยู่กะ ไปเบิ่งอยู่พุ่นละพี่น้อง ตอนนี้เรากำลังนั่งรถไปพี่น้อง ฮอดทางยางแล้วพี่น้อง
มันก็เลยลงไปคือเขาก็เหื่ยว
อันนี้ก็จะเป็นแม่สาวนุ้ย
ก็ก็แม่แวงเขาไปคือฮะ
กับสาวพอ
อืม มีนะก็แต่ไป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 
ยันบ่มี
ข้ายังย่างได้ เบิ่งรถเด้อ
พาชมวิวแคมทางพี่น้อง
ลงแค่ห้อยได้ดิเนาะ มันจะไปแก่ห้อยมันจะ
รถใหญ่ก็หลายหลายรถแก่มันรถ มันสำปะหลัง
ไปบ้านแพงไม่จะรถตู้นี่แหละคนไปบ้านเขา
งัวควายเพิ่นก็เล็มกินหญ้าอยู่เนาะ
จะรถตู้กัน
หญ้าก็ จักสิเอามาแต่ไสกินหญ้า
เอาอีหยัง
ตายเบิดเลย
เลี้ยวเบิ่งแน่เด้อ
ฝนก็บ่ตก
ว่าตะเลี้ยวได้จะได้หลุด
ขับรถ
ซุมเราก็ได้เข้ามาครึ่งทางแล้วพี่น้อง แต่ตอนนี้ก็ยังบ่ฮอดเนาะ
ไปมันหลุดแหละเขาก็
สวนยางคือเพิ่น
ก็ได้
งามงาม อาบวิตามินพี่น้อง ขี้ฝุ่นลายเลย
ลากรวยเลยนะ
นี่ผู้บ่าวบ้านอันนี้ลายนะเว้ย ฮอดแล้วพี่น้อง
แล้วลงคอย
ต้นไม้ลายเลยเนาะ
เอ้ยลงคอย คอยอะไร
มีแต่ป่าพี่น้อง ยังบ่ได้ลงตลอดได้เดี๋ยวนี้ เชิญเชิญเรา
เชิญ เชิญ
นี่สมากามาฮอดวัดแล้วเนาะพี่น้องก็สิได้เข้าไป สุเพิ่นสิพากันไปสูดรดน้ำแต่สะลงบ่ได้สูดดอก สูดอยู่นี่บ่สวิน จากสูดรดน้ำแล้วสุเฮาก็สิพากันไปหาเลาะเบิ่งเนาะพี่น้องเพิ่นว่ามีน้องแข สิไปหาเบิ่งแข
อยากยัง
ทางไปกับพี่น้อง สะลงก็บ่เคยมาจักเทื่อดอกแต่เกิดมาก็สิมีเทื่อนี้เป็นเทื่อทำอิฐเนาะ คือดงนี่แหละเนาะ
มันก็ลงบัดป่า
ป่า ทางหลังมีแต่ ป่ามีแต่ดง หลายขนาด แต่ก็บ่ฮู้ว่าสิเห็นหรือบ่เห็นเนาะแขก็ได้ แต่เกิดมาก็บ่เคยเห็นแขนะ เห็นแต่ในโทรทัศน์ เย็นเนาะป่ามันหลายอยู่ ป่าทางหลังพี่น้อง อากาศก็ร้อนๆ น้องทางหน้าแหละพี่น้อง แม่สาวนุ้ยเป็นคนนำทาง นี่ก็เป็นหนองเนาะ ปลาคือสิหลาย น้ำจนขุ่นโห หญ้าเขียวสุอุ่มอยู่เนาะ หน้าตาเป็นแนวได้แข บ่แม่นไปทางพุ่นบ่ จึงเห็น
มันเด็ก บ่ออกเนาะบ่ปีนออกบ่
ขึ้นมาให้เบิ่งก็อันยาเอ้ย
<laughs> ขึ้นมาแล่นพบเลย เป็นบอร์ดระบายน้ำคักนี่เนาะ ตึก ตึก ไม่ใช่ น้องก็กว้างเติบเนาะ จักใหญ่จักน้อยสำใดแขกอะ
บ่ขึ้นให้ลูกให้หลานเห็นบ่ย่าเอ้ย
พอเป็นบุญตา เงียบเนาะน้ำกะ เงียบอิงติงอยู่ ตอนนี้เพิ่นก็ลอยมาหาซุมเฮาแล้วพี่น้อง
เห็นแล้วดี อ่า
เพิ่นมาเพิ่นก็หยุดอยู่ในนี่พี่น้อง แต่เกิดมาก็บ่เคยเห็นเนาะ
ขึ้นได้ที่แม่ในหนึ่ง
เพิ่นก็บ่ได้
บ่
ใหญ่ปานใด
ขึ้นได้ที่แม่ในหนึ่ง
เพิ่นสิไปแล้วพี่น้อง เพิ่นมาให้เห็นเล็กน้อยแล้วเพิ่นก็สิไปเนาะ
คำคูณคำคูณบุญหลายมื้อนี้เห็นเพิ่นมาแต่ละเทื่อก็บ่เห็น
ขอบใจหลายๆเด้อ
เต้า
ไปแล้วลูกเพิ่นไปแล้วเต่าขึ้นหน่อยหนึ่งไปแล้ว
เพิ่นไปแล้ว ว่าสิขึ้นพังบ่เพิ่นสิไปขึ้นอยู่พะลานนั่นนะบ่จัก
เติบแล้วนี่ได้ เนาะ
ให้แม่
ปะไปถ่ายอยู่พูมาให้เบิ่งไกลๆเนาะเฮ้ย
ใกล้คักปานหยัง
อืม
ใหญ่ได้หาง
โอ้ขอบคุณเป็นบุญตาเลยเห็นเพิ่นเลย
พี่น้อง
มาสองเถื่อสามเถื่อก็บ่เห็นยาเอ้ยมาวันนี้จังเห็นเนาะ
เบิ่งกะกะ
น้ำ
แต่เกิดมาก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะ
เนี่ยดี
ไง
คักบ่วันนี้อ้อย
ไปแล้ว
ขึ้นเห็นคักบ่อ้อยบัดนี้อ้อย
อยู่คุณยังหมาเนาะ
อยู่กับอยู่
บัดนี้เราก็สิเมื่อแล้วพี่น้องหลังจากเบิ่งแค่แล้วแล้วก็ ก็เพิ่นก็มีตัวเดียวเนาะเต่าก็ตัวเดียว ส่วนเต่าก็บ่ได้ขึ้นมาให้เห็นดอกอยู่พื้นน้ำบ่ เมื่อยฮ้อน บรรยากาศทางหลัง เย็นเย็นมีแต่ต้นไม้เย็นขนาด เมื่อแล้วบัดนี้พี่น้อง สำหรับคลิปนี้สลงกาขอจบไว้ส่ำนี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนหมู่ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลงบ้านนาแหน่เด้อพอกันคลิปใหม่และคลิปต่อๆไปเนาะ หมดลิ้นก็บ่ได้มีหยังดอกพี่น้องมีแต่ มาเพิ่นมาสูดรดน้ำแล้วก็ พาไปเบิ่งแขเท่านั้นสลงแต่เกิดมาก็บ่เคยเห็น ถือว่าเป็นบุญตา เพิ่นว่าพาเห็นก็ถือว่ามีบุญอยู่ เมื่อยตอนนี้ฮ้อนฮ้อน พอกันคลิปใหม่เนาะพี่น้อง บ๊ายบาย